สวัสดีนะครับวันนี้วันนี้เป็นวัน พุธที่สิบ สี่นะครับ เดือนหนึ่งนะครับสองห้าหกเก้านะครับวันนี้ก็ มาแล้วนะครับน้องๆที่สั่งนะครับนี่ เป็นดุมเวฟ ร้อยสิบ i นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้ ก็ เกิดอุบัติเหตุนะครับที่จังหวัด โคราชนะครับหรือไม่ก็หรือก็ นครราชสีมานะครับพูดไม่ถูกสักทีนะครับนี่ เพิ่งมานะครับดุม ซีลวดนะครับนี่ แล้วก็ขอบล้อนะครับ ชุดนี้เป็นตัวใหม่นะครับล่าสุดนะครับของเวฟ ร้อยสิบ i นะครับ รูดุมนะครับจะมีแค่ยี่สิบแปด รูนะครับนี่เลยต้องสั่งนะครับซี่ก็มียี่สิบแปดเส้นนะครับ วงล้อก็มียี่สิบแปดรูนะครับนี่วันนี้นะครับผมจะสาร นะครับแล้วก็บ่ายๆผมจะจัดส่งไปให้นะครับนี่จ่ายตังมาเรียบร้อยนะครับทั้งชุดนี้ก็พันกว่าบาทนะครับทั้งดุมทั้งวงล้อทั้งซี่นะครับก็พันหกห้าสิบนะครับ แล้วก็จะจัดส่งนะครับนี่วงล้อก็เป็นแท้เลยนะครับ อ่ะมีนะครับดุมตัวใหม่นะครับ